ประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังว่าหรือหาหรือไทย ดุจจะถวายชัย ชโย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์ ที่สูงตระหง่านเด่นสง่างามณที่แห่งนี้ คือพระบรมราชานุสาวรีย์องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวีรกษัตริย์ ที่ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทย คืนสู่แผ่นดินสยาม ในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง พระผู้ทรงเสียสละ และทรงรักหวงแหนแผ่นดินไทย พระผู้ทรงพระปรีชาสามารถในเชิงยุทธ มีความเด็ดเดี่ยว รวมหัวใจชาวไทยเข้าปกป้องชาติให้พ้นจากอริราชศัตรู เพื่อน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันรับชม ละครประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ชุด ตำนานสมเด็จพระนเรศวร มหาราชา กษัตรากู้แผ่นดิน ได้ณ บัดนี้
พระองค์คือผู้ประกาศเอกราช
พระองค์ทรงกู้ชาติชูพระศาสนา
พระองค์ทรงศึกปราบปัจจา
พระองค์มหาราชา นามนเรศวร นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติจิตตัง เอหิเทวตาหิ จะมหาเตโช นะระปูชิโต โสระโส ปัจจยาธิปติ นะเรโสจะมหาราชา เมตตาจักโรติ มหาลาภัง จะทาโสถี พระวันตุเม
ณแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา มหานครที่อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน จึงเป็นที่ประสงค์ของนานาประเทศที่เข้ามารุกราน ทำให้คนไทย ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องและรักษาเอกราช เพื่อคงความเป็นไทยไว้ โดยมีมหาวีรบุรุษ หรือวีรกษัตริย์เป็นผู้นำ ในยุคที่บ้านเมืองพบภัยพิบัตินั้น ชาติไทยของเรา ได้มีผู้ปกป้องเอกราชไว้ทุกคราครั้งไป เพราะชาติสยาม ไม่เคยสิ้นคนดี ดังเมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ได้มีมหาวีรบุรุษที่หาญกล้าลุกขึ้นปกป้องชาติของเราไว้ ให้คงเอกราชให้มีแผ่นดินได้อาศัยอย่างสงบร่มเย็นตราบจนทุกวันนี้ นามนั้นคือ สมเด็จพระนเรศวร มหาราช แสงพระสุรี ส่องสาดฉายแสง ส่องประกายทั่วพื้นปฐพีแดนสยาม ความเรืองรองไสว แห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ราชธานีแดนสวรรค์ เมืองที่งดงาม ดังสวงสวรรค์บนดิน ก่อเกิดสายสัมพันธ์ไปสู่โลกกว้าง บนเส้นทางของความรุ่งโรจน์แห่งแผ่นดินนี้ จนได้รับการขนานนามว่าเมืองแห่งการค้า ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย แล้วด้วยความที่กรุงศรีอยุธยานั้นมีความยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน และด้วยความที่เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนั้น จึงทำให้เป็นที่ประสงค์ของอาณาจักรต่างๆ สรรพสิ่งทุกอย่าง ย่อมเป็นไปตามสัจธรรม เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่งให้แก่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ในปีพุทธศักราช 2112 อนิจจา สงครามในครานั้น กรุงศรีอยุธยา ต้องสูญเสียทุกสิ่งอย่าง ได้สร้างความโศกาอาดูร จนยากจะลบเลือนไปจากหัวใจ ชาวสยามนี้ไปได้
จากนี้สืบไป